เขาสามเราสองเฮ้ยเขาสองเราสาม
เขาสองเราสาม
น้องอะไร เนยน้องเนยเชิญฮะเชิญเชิญเชิญ
ห้ามตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิมาดิมาดิกับกูปะล่ะกับกูปะล่ะ
ใจเย็น
เชียร์ทีมอะไร
ชอบแมนซี
แมนซิตี้
เรือใบอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปเลยคอนแรก
เอ้า
เรานี่คือได้ข่าวว่าแก้ผ้าหมดเลยเดินเลยจริงว่าเรื่องแรกของงานแรงๆที่เราเจอด้วยตัวเองก่อน
งานที่ตัวเองรับแรงสุดก็จะเป็น
น้องแอนครับ
เนย
เนี่ยต้องแก้
เนย มึงพูดผิดโจ้
แกบอกต้องเนยอย่างนี้ น้องแอนครับ
เนย
แกแต่ก่อนชื่อแอนใช่ไหม
ชื่อเนยเหรอ
เนยก็เนยกูยอมละนานกับใหญ่ถ้าให้เลือกจริงๆเลือกอะไร
หนูอาจจะชอบเหมือนคนอื่นด้วยแหละเออหนูชอบ
วันนี้นะครับแล้วก็มี LINE add หนึ่งดีกว่าเป็น LINE add ที่รวมเด็ก entertain น้องๆ entertain ไว้รวมกันนะครับซึ่งเราไม่ค่อยเรียกผ่าน LINE add สักเท่าไหร่เลยมี
อีกช่องทางหนึ่ง
นี่ครั้งแรกเหมือนกันถ้าสายดูบอลเตะบอลรู้กันอยู่แล้วมีทีมเหย้าแล้วก็มีทีมเยือนถ้าเราจะเรียกสาวไปเหย้าที่บ้านเราบ้านเราไม่พร้อมมาเด็ถ้าเราจะไปเยือนบ้านเขา เขาก็ไม่พร้อมเพราะเขายังไม่ได้เคลียร์กับผัวเขาเลยวันนี้เราเลยจัดสนามกลางขึ้นมาดูบอลแจ๊หญิง5คนพอ iPad Man คนแรกที่เราเลือกคือน้องเชอรี่ อยู่ไหนวะรูปมึงคนที่สองที่เราเลือกคือน้องเนยเขาสามเราสองเฮ้ยเขาสองเราสาม
เนยเนยเนย เขาสองเราสามเพื่อให้เป็นการเสียนาฬิกา
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทัก LINE add ไปครับ เรียกมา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 ก่อนน้องเขาจะถึงอ่ะจาน ATK เขาหน่อยนะเราต้องมีการตรวจนะครับจริงๆใน LINE add เนี้ยเขาจะตรวจก่อนออกมาทุกครั้งนะครับแต่เราไม่สนถ้าเราจะเรียกมาเราต้องตรวจอีกทีถูกไหมพี่ ใช่ตอบแล้วหนึ่งตอบแล้วตอบแล้วตอบสองตอบสองตอบสอง
มาแล้ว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  มาแล้ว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 
ยืดรอยืดรอยืดรอ
ยืดรอพอแล้วพอแล้ว
น้องอะไร เนยน้องเนยเชิญฮะเชิญเชิญเชิญ เชิญครับตรวจก่อนครับขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย น้องเขาทั้งคู่ก็ได้ตรวจเรียบร้อยแล้วจริงๆก็ไม่ต้องใส่แต่ใส่ไว้ดีกว่าปกติดูบอลกันไหมขอถามก่อน
ดูค่ะ
ดูบอล
มีบ้างแบบ
เชียร์ทีมอะไร
ชอบแมนซี
แมนซิตี้
เรือใบอะไรอย่างเงี้ย
กลับไปเลยคอนแรก
เอ้า
ปกติเชียร์ทีมอะไรได้แมนซีมาหนึ่งละ
ท่าเรือ
ลิเวอร์พูลอะ
โอ้โหที่ไม่น่าครบทั้งคู่เลยไม่มีใครแมนยูเลยวะ
ไป อ๋อไปกลับ
เฮ้ยอยู่กันอยู่คือเหมือนล็อกสเปคไปใน
เอ้ย
LINE add แล้วขอแบบสาวๆดูบอลนิดนึงแล้วก็ลืมคอมเมนต์ไปเนาะว่าเอาแฟนผีเนาะได้แฟนแมนซิตี้มาคนนึงได้ลิเวอร์พูลมาคนนึง
ดีไม่ได้
มีห้องนอนด้วยแกจะแก้ผ้าเดินอะไรได้เลยนะปกติน้องๆ entertain เขาก็จะดูแลพวกเรานะพี่ก่อนแต่วันนี้เรามาดูแลเขานะครับ LINE add นี้ตรงปกนะเชิญรับประทานอาหารก่อนนะฮะ
โอเค
เยี่ยมกูด
ห้ามตกด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิมาดิมาดิกับกูปะล่ะกับกูปะล่ะกับกูปะล่ะ
ใจเย็น
เก่งกับผู้หญิงมึงอะ
อ๋อโทษโทษพอมีผู้หญิงอยู่ในห้องแล้วรู้สึกโอเคไหม กินข้าวก่อนครับพี่ไปดูบอลเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเล่น TikTok ไอ้สัส
ก่อนอื่นก่อนทุกอย่างเลยจะให้น้องเขาแนะนำตัวอีกสักครั้งหนึ่งนะครับใครก่อนใครก่อนก็ได้พวกพี่ไม่ติด
เชอรี่นะคะ35 25 35ส่วนสูง165น้ำหนัก45จ้า
โอ้โหเลข5เยอะจังเลย
เป็นคนอารมณ์ดีไง
อ๋อลมดี5 เยอะๆ
อืม
ชื่อเนยนะคะ สัดส่วน34 24 36ค่ะ
โอ้
เลขคู่เลขคู่
เลขคู่
สูง159หนัก 44 ค่ะ
เลขคู่เลขคู่
โอ้ยปกติเขาต้องมาทำอะไรกันบ้างครับทั่วไปเลยช่วยๆกันตอบก็ได้
ทั่วไปก็คือชงเหล้า
อย่างวันเนี้ยไม่เป็น feel พี่แล้วกันวันเนี้ยสมมุติไม่มีบอลเกิดขึ้นเลยปึ้งมาถึงไม่มีทีวีไม่มีอะไรทั้งนั้นปกติแกต้องทำอะไรวะ
ชงเหล้ากันก็จะมีการเล่นเกม
เล่นเกม
ใช่
โอ้ยนี่ก็ต้อง entertain ตามชื่อเลยใช่ปะ
ใช่
มาถึงก็ต้องเล่นเกมจริงๆใช่ไหมครับเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะ
ชงเครื่องดื่มเสิร์ฟนู่นเสิร์ฟนี่เสิร์ฟต้องทำปะหรือแล้วแต่บางกรุ๊ปที่เขาต้องบอกมีอาหารมีอะไรพวกนี้
แล้วแต่บางกรุ๊ปด้วย อืมบางคนเขาก็อาจจะแบบไม่ได้เน้นกินเหล้าหนักขนาดนั้นแต่เน้นว่าอยากให้มีคนมานั่งข้างๆเหงาๆ
โอเค
feel ๆอย่างนี
อ๋อโอ้เค
อืม
อันนี้น้ำใครวะเนี่ย <laughs> อยู่เดียวน้ำไม่ผมช็อตเลยพี่อยากจะถามเหมือนทุกคนที่พี่ถามว่าแบบแรงๆสุดเนี้ยเท่าที่เราเคยเจอมาปกติเจอแบบไหนไหมเรื่องแรกของงานแรงๆที่เราเจอด้วยตัวเองก่อนลูกค้าอย่าเพิ่งมันคืออะไร
อ่ะงานที่ตัวเองรับแรงสุดก็จะเป็นพวกเอ็นบิกินี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นบิกินี่ที่สามารถรับได้ที่แรงที่สุดนะเป็นบิกินี่คือมาถึงปุ๊บอย่างเนี้ยใส่บิกินี่เลยเหรอ
ใช่ แรง บางคนค่ะเขาจะแบบบอกว่าใส่บิกินี่ตลอดไหมหรือว่าเอามาให้เปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอามาให้เปลี่ยนเป็นปาร์ตี้ริมสระอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเคยเจอใส่บิกินี่ตลอดไหม
เจอแต่ว่าเขาก็จะมีแบบให้คุมกันหนาวอะไรอย่างนี้
เท่ อ๋อนี่ก็มันอยู่กันหนาวๆอย่างนี้มันจะใส่กันได้ไงตลอดวะถูกปะ
ใช่
แรงที่สุดเคยเจอเป็นบิกินี่
ถูกต้อง
แล้วลูกค้าแรงๆใส่เราที่เคยเจอคือ ยิ้มแปลกจัง
ลูกค้าแรงๆใส่เราเหรอก็ลวนลามนั่นแหละปกติ
ผู้ชาย เพื่อที่จะหวังไปสมดสเล่เป้ๆกัน
อืม
เตรียมตอบไว้เลยนะถามคำถามเดียวกันแน่นอนระวังตัวไงครับ
คือเราก็จะแบบดูทรงลูกค้าก่อนถ้าสมมติเขาแบบเป็นคนที่แบบมือปลาหมึกตืดๆเยอะเกินแล้วก็อ๋อเดี๋ยวหนูไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
มีแปะมือ
อะไรอย่างนี้
จริงเหรอเข้าห้องน้ำแล้วช่วยได้เหรอเขาจะลดอาการนั้นลงไปหรือว่าเราแบบเฮ้ยฮัลโหลแฟน
ไม่ไม่ฮัลโหลแฟนเลยเขาจะทำให้แบบลูกค้าเขา feel ไม่โอเค
อ๋อจะขาดตอนคือกำลังจะเกินเลย
เราต้องใช่เราต้องทำให้แบบว่า
หาย
ใช่ก็เลยหาย
กลับมา แล้วกลับมาให้แม่งเริ่มใหม่
อ่ะคุณก็จะเบื่อเบื่อแบบเอ๊ะโอ้ยกูจะเริ่มมึงไปอีกแล้วกูจะเริ่มเอาหมด
ใช่
feel
อ๋อถ้าเป็นผู้ชายก็คือ ไอชิวเป็น
เหมือนเล่นเวฟเหมือนเล่นเวฟ
มาเล่นเวฟน้องเนยคนต่อไปเรานี่คือได้ข่าวว่าแก้ผ้าหมดเลยเดินเลยจริงป่ะ
ไม่จริงอ่ะพี่
ไม่จริงไม่จริงหยอกหยอก
ก็เป็นเอ็นบิกินี่เหมือนกับเชอรี่เลยค่ะ
เหมือนกันเลยเหรอ
เหมือนกันเลย
มาก่อนแล้วค่อยบิกินี่ทีหลังหรือว่ามาถึงปุ๊บบิกินี่เลย
ก็ มาก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยนเป็นบิกินี่ทีหลัง
ใน limit บนสุดงี้พอรับได้ใช่ไหม
พอรับได้เขาก็บีฟไปก่อนเขาคุยไว้ก่อนว่าจะต้องมีการใส่บิกินี่
อ๋อเราต้องมีบีบไว้ก่อนอย่างเช่นที่เราบีบไปวันนี้ใช่ไหมครับเราบีบไปขอเป็นสุภาพสตรีที่มาโอเคดูบอลนิดนึงไม่ต้องแรงอะไรมากเราก็ไม่ได้อะไรก็แค่เหมือนอยากได้
อืม
ambience สุภาพสตรีมาอยู่ในห้องนี้ก็จะประมาณนี้แต่ลูกค้าก็สามารถบีบได้
บีบได้ค่ะบีบในงานได้
มาใน ว่า1 2 3 4ความต้องการจริงๆเราก็จะยึดตามพวกนั้นที่รับงานใช่ไหมถ้าเกิดเกินเลยจากพวกนั้นมันก็
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่โอเคใช่ไหมเนาะ
ก็ไม่ดีค่ะถ้าสมมติอยากได้คนแบบดื่มเก่งคนอะไรเงี้ยเขาก็ควรจะบีบไว้ในงานเลยถ้าสมมติคนมาแล้วกินเหล้าไม่ได้อย่างเงี้ยก็ลูกค้าก็อาจจะน้อยได้
อ๋อแล้วที่ลูกค้าแรงๆที่เคยเจอใส่เราเคสเดียวกันไหม
อืม
ก็มีแบบมือปลาหมึกเหมือนจะมาล้วงหรือแบบว่า
มันก็สุดๆของผู้ชายพวกประมาณนั้นนะที่แบบ
ใช่อะ
แม่งดิวกูมาประมาณนี้แต่จะเอากูให้ได้ถูกป่ะอันนี้พูดตรงถูกไหมงานพวกนี้คนทั่วไปมองว่ามันน่ากลัวโอเคเราอยู่ในอาชีพนี้จริงๆอะไรพวกเนี้ย เราคิดว่ามันแบบมันเสี่ยงไหมแต่ละวันที่เราเจอ
ค่อนข้างเสี่ยง
น่ากลัวเลยค่ะ
นะถ้ามาคนเดียวอย่างนี้น่ากลัวไหมสมมติว่าพี่ไม่ได้เรียกคู่
ไม่ค่ะ <laughs> ใช่
นะหนึ่งหนึ่ง
ก็ไม่มา
นะ
เว้นแต่ว่าเป็นร้านอาหารที่แบบเป็นที่พับลิกใช่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
ที่เปิด อันนี้ต่อไปพี่จะเป็นคำถามลงลึกละลึกแบบ นี่
จริงเหรอคะพี่
จริงพี่ทำ research อยู่เก็บ research เรื่อง เราโตๆกันแล้วเราคุยได้เรื่องเพศสัมพันธ์ไม่เชื่อมไลน์แอดเลยนะนี่เป็นสันดานส่วนตัว
อ๋อ
คือมึงอยากรู้แหละ
อันนี้คือสคริปต์ที่ของพี่เอง
ไม่ใช่
ในหัว
อันนี้กล้องถ่ายอยู่ไหมคะ
วิจัยก็มีต้องหลายเรื่องทำไมพี่ต้องเรื่อง
แต่กูสนเรื่องนี้ไง
นี้
ไอ้เหี้ยหมกมุ่น
หนูอาจจะชอบเหมือนคนอื่นด้วยแหละเออหนูชอบท่าขึ้นเอง
โอเคดีไซน์ทุกอย่างเป็นของเราจังหวะเป็นของเรา
อืม ใช่เราสามารถแบบ manage ได้แบบจะช้าจะเร็วใช่
นี่คือผู้บริหารชัดๆหน้าแฟนมันลอยมาเลย
<laughs>
เป็นไงบ้างครับเรื่องเกี่ยวกับลักษณะท่าทางเราโตกันแล้วเราคุยในเชิงเพศศึกษานะมันคือท่าอะไรครับ
ถ้า basic ค่ะ
basic คือนอนมิชชันนารีนั่นเอง
ชมอาสนะ
ชมอาสนะ
ขี้เกียจอะ
ขออีกเรื่องหนึ่งนานกับใหญ่ถ้าให้เลือกจริงๆเลือกอะไร
หนูเลือกใหญ่
เลือกใหญ่ไม่เลือกนาน
อืม
เพราะมีเหตุผลไหมหรือมันก็ไม่มีเหตุผลไม่ถูก
ก็เหนื่อยเขาขึ้นอยู่คนเดียวเหนื่อยดิ
ก็ใหญ่ ถ้ามันนานเกินไปอย่างเงี้ยเราก็แบบ
อะไรคือว่าเกินไปของแกวะไม่เอาผู้หญิงมวลรวมด้วยของแกคนเดียวเนี่ย
ของหนูอ๋อก็เราแบบ
4-5 นาที
อะไรคือการเกินไป
เราก็เหมือนแบบเราแบบเขาเรียกว่า <laughs> เสร็จภารกิจไปหลายรอบแล้ว
เอา
เราจุดธูปไปแล้ว
แต่ว่า
ในหนังโป๊ญี่ปุ่นถือว่านานเกินไปปะ
ใช่ ไม่หรอกคนบอกเขามีการ setting
ไม่ก็ถ้าไม่นับ setting ดินับที่เขาตัดต่อมาให้เราดูเสร็จแล้วเนี่ย
โอ้ยนานไป
หนึ่งยกนานไปนะเดี๋ยวแม่งจะนอนหมายืนเดินกลับมาหมากลับมานอนอันนี้มันเกินมนุษย์โลกไปถูกปะ
อืม อืม อืมเว้ยแต่ว่าวันมาเมาได้อยู่นะเอ้ย
อันนั้นชาย
สรุปแม่งชอบอะไรของมันวะเนี่ยน้องแอนครับ
เนย
เนี่ยต้องแก้
เนย มึงพูดผิดเนาะ
เป็นมุกแกบอกผมต้องเนยอย่างนี้ น้องแอนครับ
เนย
แกแต่ก่อนชื่อแอนใช่ไหม
ชื่อเนยเหรอ
เนยก็เนยกูยอมละใหญ่กับนานเลือก
เลือกใหญ่อะ
เฮ้ยเหมือนกันเลยเหรอทำไมอ่ะ
ก็ถ้านาน นานเกินมันก็ทำให้เราเจ็บด้วย
อ๋อโอเคบางทีมันนี่ด้วยนะใหญ่ในความหมายของพวกแกสองคนน่ะคือใหญ่แบบไหนวะ
โอ้ย
5-6แล้วกันค่ะ
ก็ใหญ่
มึงจะพับเข่าเข้าไปเลยเหรอ
อ่ะ มาตรฐานชายไทยละกัน
มาตรฐานชายไทย
ถ้าสองขึ้นปะถ้าเป็นมาตรฐานชายไทย
เอ้าเฮียกูตกมาตรฐานเหรอนะ
ว้า
ไม่พี่พูดหมายถึงไข่สุดท้ายที่ลืมไม่ได้เลยนะครับของทีมเพจเราเปิดวาร์ปได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คนแรกคือ
ก็ Facebook นะคะคือเชออังสุมาลินนะคะ IG เป็น XX เชอค่ะ
I G X X เชอ
อ้าวอังสุมาลินเจอโกโบลิในวันนี้
โอ้ ย
กู
แต่พระเอกตายนะโด
งั้นกูไม่เป็น
เอา
เรื่องของเขาเลยคนที่สองครับ
เปิดรับได้ค่ะ
ได้นะอันนี้ชัวร์ก่อนนี่คือความสมัครใจนะครับไม่มีบังคับใดสิ้นเฟซหรืออินสตาแกรมหรือทั้งคู่ครับ
ได้ ค่ะ ได้ทั้งสองเลยค่ะ
ได้ทั้งสองรูเลย
สองช่องทาง
สองช่องทางเลยโทษที
ช่องทางก็พอแล้วค่ะ Facebook นะคะ ชื่อประภาสิริแสงเพชรค่ะ ส่วน Instagram ชื่อ princess_ เนยนะคะ
มีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
มีผลงานอะไรเพิ่มเติมฝากได้นะครับ
ที่แบบ subscribe อ่ะ
เดี๋ยวเราด้วยนะเดี๋ยวเราด้วยนะกึบแกก่อนมีผลงานอะไรเพิ่มเติมไหม
ตอนนี้ก็ทำ OnlyFans อยู่นะคะ ถ้าสนใจสามารถกด Subscribe ได้ที่ลิงก์ bio หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ ก็ทั้งโปรไฟล์ในเฟซแล้วก็ Instagram เลยค่ะ จะมีลิงก์ทิ้งไว้ที่หน้า bio
โอเคแต่ถ้าเกิดใครอยากเจอเราก็มาที่ไลน์แอดนี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
ที่มี OnlyFans
ของเชอก็เป็นอารมณ์แบบว่างานถ่ายทิปจะเป็นพวกธีมตรุษจีนคริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยก็ติดตาม
เรา
Instagram ได้นะคะเราจะมีชุดแบบว่าสวยๆเซ็กซี่อยู่ทุกเทศกาลใน IG
แต่ละเทศกาลก็จะเป็นนั้นๆเหมือนกันไหมทั้งคู่
ถูกต้อง
มีค่ะ
วันนี้ก็มากันสนุกสนุกขำๆนะผมก็อยากได้น้องเขามาเป็นแบบให้มาอยู่ในห้อง
ร่วมสร้างสีสัน
ใช่ร่วมสร้างสีสันไหนๆเราจะเหมาเพนท์เฮาส์แล้วเนี่ยเราไม่นั่งมองหน้ากันเองหรอกครับขนลุกเราก็ดิวน้องเขามานิดนึงจากไลน์แอด ที่ผมขึ้นไว้นี้นะฮะ พี่มาแค่นี้แล้ววันนี้มีอะไรเซอร์ไพรส์นิดๆหน่อยๆไหม
ก็แอบเตรียมแบบบิกินี่มาเผื่อแบบจะได้แบบลงสระเบา
ลงให้ด้วย very good ไหมฮะ
Very good.
คนแรกเขาเตรียมมาให้คนที่สองนะครับมีอะไรมาแบบเซอร์ไพรส์พี่ในช่วงนี้ก่อนไหมไหนๆก็มากันขำๆอยู่แล้ววันนี้
ก็มีบิกินี่เตรียมไว้ค่ะ
คนนี้แก้ผ้าให้เราเลยนะฮะ
เดี๋ยวบิกินี่
หนูบอกว่าบิกินี่ค่ะนี่เหรอพี่
ไม่ได้พูดอะไรแก้เก้ออะไรมาเนี่ย
ไม่เลยค่ะพี่
ๆพี่ต้องไปรักษาหูแล้วแหละ
เจอใหม่ครั้งต่อไปครั้งนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
On track, now we going way up. W's and Easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going on track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going. Keep the same energy. Work on being better when I'm 70. Your drip is just a water spring. You know I drip different, this the seven seas. I deal with life different, make that lemon squeeze. Went off with my style and identity. Better bounce back and get the cheddar cheese. I guess that's why they envy me. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going on track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going. I got his band like I'm Barry Bonds. Running through the money, but the money's long. I don't love it, but I need it, keep it coming on. Only friendly, me and friends, we don't get along. I put that on my name, that I put them on. I put myself on stage as they sing along. I might book a session, do 100 songs. I'ma let you hear 'em just to prove you wrong. On track, now we going way up. W's as easy as a layup. Working late, stay up, stay up. Counting all the way up. Count blessings, yeah, you know we pray up, way up, pray up. On track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going on track, now we going way up, way up. Now we going way up. Now we going.